สวัสดีค่ะ เชฟมาริสรานะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกินข่าวเมนูต่อไปของเราค่ะ เมนูต่อไปของเราในวันนี้นะคะ ก็จะยังเป็นเมนูที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินอยู่ค่ะ ซึ่งเชฟผู้ช่วยของเราที่จะไปสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะะคือเชฟเจริญฉัตรเชฟนันทิยา เชฟปัณชยา แล้วก็เชฟพรพิพัฒน์ค่ะ ซึ่งร้านที่เชฟทั้งสี่จะไปสัมภาษณ์นะคะ ก็คือร้านโรตีน้ำชาค่ะ ขอเชิญรับชมได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายพรพิพัฒน์ พุ่มพฤกษ์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปณัชญา ถนอมสมบัติ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทิยา เสวกวิหารี
สวัสดีครับ ผมนายเจริญฉัตรนิธิสมบัติสกุลครับ
เงินไม่พอต้องขอผ่อน หากเดือดร้อน ก็จะยอมสู้
ค่ะ ถ้าพูดถึงธุรกิจโรตีน้ำชานะคะ ธุรกิจโรตีน้ำชาเป็นธุรกิจแนวใหม่ มีความแปลกและมีความน่าสนใจในสังคมปัจจุบันนี้ค่ะ ธุรกิจโรตีน้ำชานะคะ เป็นธุรกิจอาหารแนว fusion food ค่ะ มีความแปลกเข้ากับกระแสสังคมในปัจจุบันทำให้เกิดความน่าสนใจที่จะลองเข้ามาทานอาหารในร้านนี้นะคะ เป็นที่น่าสนใจของในกลุ่มวัยรุ่นนักศึกษาวัยทำงานค่ะ เหมาะกับการที่จะนำมาศึกษาเกี่ยวกับวิชาเศรษฐศาสตร์การจัดการค่ะ เพราะดูจากการประสบความสำเร็จในการประกอบกิจการของร้านนี้แล้วนะคะทำให้กลุ่มของดิฉันมีความสนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจประเภทนี้ค่ะ
ธุรกิจที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ นั่นก็คือธุรกิจโรตีน้ำชาครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนครับว่าธุรกิจโรตีน้ำชาที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่จะเป็นยังไง ไปดูพร้อมกันเลยครับ
ทำอย่างไรก็กู้เขา ไม่ใช่เศรษฐี นามสกุลไม่เป็นข่าว แค่คนเดินเท้า คนอย่างเราก็ต้องทน ทำยังไงได้ก็
คุณผู้ชมคงจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าธุรกิจโรตีน้ำชาที่ผมพูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้หน้าตาเป็นอย่างไร และน่ารับประทานขนาดไหน เห็นแบบนี้แล้วคุณผู้ชมคงจะอยากรู้จักกับเจ้าของธุรกิจแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปรู้จักเขาพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากให้พี่แนะนำตัวกับคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งครับ
ได้ค่ะ พี่ชื่อพาชื่นนะคะนามสกุลศรีประพันธ์เอ่อเรียกเรียกว่าพี่ติ๊กก็ได้ค่ะ
อ๋อครับพี่ติ๊กเนี่ยครับเป็นคนพื้นเพเดิมจากที่ไหนแล้วครับ
ค่ะ พี่เป็นคนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
อืมอยากให้พี่เนี่ยอยากให้พี่บอกถึงจุดเริ่มต้นก่อนที่จะมาเป็นร้านโรตีน้ำชาหรือจุดแวบแรกที่ทำธุรกิจนี้นะครับ
ค่ะ ก็เนื่องจากว่าพี่นะคะเป็นมุสลิม การต้อนรับแขกก็พี่ก็จะใช้โรตีกับน้ำชาเนี่ยนะคะ รับแขก เวลาแขกมาบ้านญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ออพอเราคิดว่าเออเราจะประกอบอาชีพเราก็จะใช้ตรงตัวเนี้ยโรตีกับน้ำชาเนี่ยนะคะในการทำธุรกิจเริ่ม้ต้น
โอ ก็คือเป็นเหมือนเราเอาที่มีอยู่ในบ้านเนี่ยครับที่มีก็คือโรตีกับน้ำชารับแขกรับแขก
ใช่ ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
จนเราเลยโอ๊ยอยากทำเป็นธุรกิจใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้าที่พี่ติ๊กจะมาทำธุรกิจโรตีน้ำชาเนี่ยนะครับทำอะไรมาก่อนครับ
ค่ะพี่ก็เป็นแม่บ้านปกติเนี่ยค่ะ
เป็นแม่บ้านปกติเลยอืมก็คือเป็นแม่บ้านที่ว่างจากการเลี้ยงลูกอ๋อ
ค่ะ ใช่ค่ะเลี้ยงลูก
ช่างดูอบอุ่นจริงๆนะครับอีกอย่างที่ผมอยากจะรู้มากเลยนะครับก็คือธุรกิจโรตีน้ำชาเนี่ยทำไมถึงตั้งชื่อว่าธุรกิจโรตีน้ำชาครับ
ก็คือชื่อมันก็คือจะบอกตัว Product ของพี่เลยค่ะคือพี่จะเน้นคือเป็นโรตีกับน้ำชา
product เลยอืม
ตัวนี้เลย
อืมครับแล้วธุรกิจโรตีน้ำชานี้พี่เปิดมากี่ปีแล้วครับ
เปิดมาสิบเจ็ดปีแล้วค่ะ
เปิดมาสิบเจ็ดปีแล้วที่นี่เป็น
ใช่ค่ะ ที่นี่ที่นี่เป็นเอ่อ
เหมือน
เป็นธุรกิจที่สองก็คือสาขาแรกเปิดที่บ้าน
ครับ
ค่ะสิบสามปีมาเปิดที่นี่เข้าปีที่สี่ก็เป็นสิบเจ็ดปี
อืมครับผมก็เคยเป็นสิบเจ็ดปีแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ช่างยาวนานจริงๆนะครับมีสาขาอื่นอีกไหมครับ
คือของพี่อ่ะไม่ได้มีสาขาเพราะว่าพี่เนี่ยเป็นคนทำ โรตีด้วยตัวเอง
เป็นเหมือนธุรกิจยามว่างอะไรแบบนี้โอ้โหครับทุกการทำธุรกิจเนี่ยใครๆก็รู้ดีว่ามันจะต้องมีปัญหาและอุปสรรค
ก็ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
และธุรกิจโรตีน้ำชาเนี่ยครับปัญหาและอุปสรรคมันมีอะไรบ้างครับ
ค่ะก็คือปัญหาของธุรกิจน่ะมันก็มีทุกวันธุรกิจของพี่นะคะปัญหามันก็คือในทุกการบริการพี่ต้องสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้านะคะอุปสรรคของเราก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่เราสร้างความพึงพอใจให้ลูกค้าไม่ได้ตามที่ลูกค้าต้องการพี่ก็ต้องเอ่อแก้ปัญหานั้นทุกวัน
แล้วอย่างนี้เนี่ยพี่มีวิธีการทำให้ลูกค้ารู้จักธุรกิจนี้ยังไงครับหรือเป็นช่องทางการตลาดยังไงบ้างครับ
ค่ะถ้าเป็นสมัยก่อนช่องการ ช่องทางการตลาดของพี่เนี่ยก็จะใช้เป็นปากต่อปากคือลูกค้าได้ทานแล้วก็ไปบอกต่อ
อืม อ๋อ
ค่ะแต่ว่าในสมัยนี้เนี่ยเรามีเครื่องมือหลายๆเครื่องมือในการ
โลกโซเชียลใช่ไหมครับอืมครับ
ใช่ใช่ค่ะ เราก็จะมีเพจของร้านแล้วก็มีการ ใช้โปรโมชั่นต่างๆ
ครับอะไรที่เป็นที่โดดเด่นที่สุดในร้านเลยครับ ที่ลูกค้ามาปุ๊บโอ้โหนี่มันโดดเด่นมาก
โดดเด่นที่สุดเลยก็มันก็หนีไม่พ้น โรตีนะคะโรตีแล้วก็ตัวน้ำชาตัวนี้นะคะเป็นชามาเลเซีย
อืม เป็นชามาเลเซีย
ซึ่ง ค่ะเป็นชาที่พี่พี่ต้มเองชานำเข้าจากมาเลต้มกับนมสดแท้ๆ
อืมครับ โอ
แล้วก็โร้ตีก็จะมีหลายเมนูนะคะที่ลูกค้าชอบ
อืมเมนูที่เป็นที่โดดเด่นที่สุดที่ลูกค้ามาแล้วเนี่ยจะต้องลองเลยครับ
ถ้าเป็นผู้ใหญ่นะคะก็จะเป็นมัตตบะ แต่ถ้าเป็นเด็กๆวัยรุ่นเนี่ยฟิวชั่นหน่อยก็จะเป็นกรอบแอดวิปโรตีพิซซ่าโรตีกล้วยหอมแล้วก็ปูอัดวาซาบิ
อืม อืมแต่ละเมนูนี้น่าทานจริงๆนะครับคุณผู้ชมวางอยู่หน้า พิธีกรนี่เริ่มหิวจริงๆ แล้วก็ ทุกการทำธุรกิจเนี่ยมันจะต้องมีองค์กรหรือมีลูกทีมเนี่ยครับพี่ติ๊กมีวิธีการจัดการองค์กรหรือลูกทีมยังไงเพื่อให้ธุรกิจของเราเนี่ยประสบความสำเร็จบ้างครับ
การบริหารองค์กรของพี่นะคะ ทุกๆตำแหน่งในองค์กรพี่ล้วนมีความสำคัญ ทุกๆตำแหน่งสำคัญเท่าเทียมกัน เราจะขาดใครไม่ได้เลย แม้กระทั่งเด็กล้างจาน เด็กเสิร์ฟผู้จัดการร้าน
อืม
คนทำโรตี คนทำน้ำ ทุกคนมีความสำคัญเท่าเทียมกัน
อ๋อ อ๋อเป็นเหมือนครอบครัวอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ บริหารแบบครอบครัว
แบบครอบครัวเลยอืมมันช่างอบอุ่นจริงๆนะครับแล้วก็
ค่ะ
สุดท้ายนี้อยากจะให้พี่ติ๊กเนี่ยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
สำหรับนักธุรกิจใหม่ๆที่อยากทำธุรกิจแล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจแบบพี่ติ๊กเนี่ยครับ
ได้ค่ะ น้องๆที่อยากทำธุรกิจ การทำธุรกิจหลักๆเลยก็ต้องมีความอดทน มีความมุ่งมั่น มีความขยันนะคะ ศึกษาหาความรู้ พัฒนาตัวเอง พัฒนาธุรกิจ Product ของเราให้ดียิ่งๆขึ้นไป รับรองเลยว่าธุรกิจไม่มีคำว่า
อืม
จน
อ๋อ ตลอดการทำธุรกิจมาเนี่ยพี่ติ๊กมีคติประจำใจอะไรบ้างไหมครับ
ค่ะ โดยปกติแล้วนักธุรกิจทั่วไปเขาก็จะมองเห็นลูกค้าเป็นพระเจ้าเนาะ
อืม
แต่สำหรับพี่เนี่ยพี่ไม่ได้มองอย่างนั้นค่ะ พี่มองว่าลูกค้าเนี่ยเป็นของขวัญที่พระเจ้ามอบให้เรา
โหเป็นของขวัญที่พระเจ้ามอบให้เรา
ถูกค่ะ
ซึ่งไม่มีใครได้บ่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
<laughs> และสุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ติ๊กมากนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญในรายการนะครับแล้วก็เสียสละเวลามาแล้วก็มอบสถานที่ดีๆแบบนี้ธุรกิจโรตีน้ำชาให้เราได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์แล้วก็ทำความรู้จักกับธุรกิจดีๆ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แบบนี้
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะ ความรู้สึกที่มีต่อร้านนี้ร้านโรตีน้ำชานี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ที่มามาบ่อยพอสมควรครับ เมนูที่สั่ง
เลอะหมดเลย
ที่มาทุกครั้งต้องสั่งทุกครั้งก็คือโรตีพิซซ่า แล้วก็ กรอบวิปเนี่ยฮะ
นี่เลยค่ะพิซซ่า
เพราะที่ร้านนี้รสชาติอาหารเขาเข้มข้นฮะ ค่อนข้างที่จะ ได้เป็นเอกลักษณ์ เมนูก็เป็นเอกลักษณ์ ก็ มาค่อนข้างที่จะบ่อยก็แนะนำคนอื่นมาเยอะพอสมควรฮะ
ค่ะ แล้วความรู้สึกที่มีต่อร้านนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อ ดูอบอุ่นครับอบอุ่นแล้วก็มาทีไรก็ สบายๆครับบรรยากาศร้านกันเอง ตกแต่งดีฮะ
ค่ะ อยากสอบถามนะคะว่าทำไมถึงเลือกมารับประทานโรตีน้ำชาร้านนี้ค่ะ
ก็บรรยากาศดีค่ะ แล้วก็อาหารอร่อย
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็บริการดีมาก
แล้ว อืม มีความประทับใจอะไรกับโรตีน้ำชาร้านนี้คะ
ก็รสชาติอร่อยดีค่ะ ราคาไม่แพง
ค่ะ
แล้วก็มีหลากหลาย มีแบบให้เลือกเยอะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Feel about โรตีน้ำชา
Uh, I think the drink is delicious and food have the kinds of uh, many different tastes. I like it.
ครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างธุรกิจนะครับที่ผมได้หยิบขึ้นมาพูดแล้วก็มีการจัดการที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับก็มีทั้ง Viral Marketing หรือจะเป็นการ ช่องทางการตลาดทางโซเชียลนะครับก็วันนี้ได้เห็นตัวอย่างธุรกิจไปแล้วเนี่ย บอกได้เลยว่าการบริหารจัดการของโรตีน้ำชาเนี่ยเป็นเหมือนครอบครัวครับเป็นจุดขายเลยว่าเพราะว่าการบริการลูกค้าแบบครอบครัวเนี่ยมันทำให้ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยรู้สึกอบอุ่นแล้วก็รู้สึกประทับใจเขาทำให้เราเนี่ยเหมือนว่าอยู่ในครอบครัวของเขาแล้วมันรู้สึกดีจริงๆครับจึงทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาเข้ามาเป็นการบอกกันปากต่อปากว่ามันดีจริงๆว่ามันอร่อยว่ามันน่ารับประทานจริงๆอยากให้มาลองรับประทานดูแล้วก็ คติประจำใจที่พี่ติ๊กหรือว่าเจ้าของธุรกิจเนี่ยได้บอกไว้ก็คือหลายคนอาจจะคิดว่าลูกค้าคือพระเจ้าแต่จงคิดใหม่ว่าลูกค้าคือของขวัญที่พระเจ้ามอบมาให้จงดูแลของขวัญนั้นให้ดีเพราะว่ามันไม่ได้มีมาบ่อยครับ แล้ววันนี้กลุ่มของผมก็ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะจากที่ได้รับชมร้านโรตีน้ำชานะคะซึ่งก็เป็นธุรกิจร้านขนมอีกร้านหนึ่งนะคะที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นนะคะซึ่งก็เป็นกุญแจสำคัญที่สามารถทำให้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินหรือขนมเนี่ยสามารถอยู่รอดในตลาดที่มีผู้แข่งขันมากมายได้ถึงขนาดนี้ค่ะ ซึ่ง ปัจจัยอีกปัจจัยหลักหนึ่งนะคะที่มีส่วนสำคัญที่ทำให้ร้านนี้ประสบความสำเร็จก็คือความใส่ใจของผู้ประกอบการที่ไม่ใช่เพียงใส่ใจแต่เฉพาะด้านของปัจจัยภายนอกหรือคู่แข่งขันเท่านั้นแต่ว่าผู้ประกอบการรายนี้ยังให้ความใส่ใจกับปัจจัยภายในองค์กรอย่างเช่นในเรื่องของพนักงานของร้านอีกด้วยค่ะ จากการติดตามนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับผู้ที่ต้องการประกอบธุรกิจประเภทอาหารแล้วก็ธุรกิจประเภทขนมนะคะ ที่จะสามารถนำไปปรับใช้นะคะในอนาคตต่อไปได้ค่ะ พบกับรายการกินข่าวเมนูอื่นๆต่อไปได้นะคะในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ